สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาออกแล้วนะครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ทุกคนอยากจะลาออกคิดอะไรไม่ออกอยากจะลาออกดีเทลอย่างเดียวนะครับทุกคนก็กลับพบกับผม เอ็ม เจ เช่นเคยนะครับก็ อ่า คลิปนี้นะครับทุกคนก็ อ่าจริงๆก็คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะอัดมากเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ผมอยากจะเก็บเป็น story แล้วก็ memory ในประทับใจในช่วงผม มากๆเนาะก็เลยแบบเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เออเราอัดละกันแต่ว่าที่ผมอัดเนี่ยคือเป็นช่วงที่เป็นช่วงท้ายท้ายของของงานละกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเอาผมว่าเดี๋ยวผม recap ไปนะครับแล้วกันว่าว่าในช่วงเวลาที่ผมไปเป็นยังไงนะครับผมอะไรต่างๆยังไงเนาะก็ตามชื่อคลิปแล้วกันนะครับทุกคนก็ ผมนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวันอ่าของผมก็เป็นส่วนหนึ่งของงานโครงการที่เป็น Mixed Use นะครับผมของโครงการชื่อว่า One Bangkok ก็เป็นโครงการ อสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วก็ใหญ่ที่สุดในประเทศภูมิภาคของประเทศไทยนะครับทุกคนในกรุงเทพมหานครคือใหญ่ มากๆผมต้องบอกนะครับนะในพื้นที่ไร่ในส่วนของไร่นะครับหนึ่งร้อยกว่าไร่นะครับทุกคนคือถ้าจำไม่ผิดก็คือหนึ่งร้อยแปดไร่นะครับคือใหญ่มากซึ่งวันนี้ที่ผมอัดก็คือแบบคือเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เอ้ยปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งผมต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าผมไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นโครงการตั้งแต่เริ่มตอกเสาเข็มก็ตามแต่เป็นโครงการที่ผมรู้สึกว่าผมเข้ามาในการทำงานในครั้งนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจแล้วผมดีใจมากที่ผมได้ทำงานกับโครงการนี้แต่โครงการที่ผมทำอยู่เป็นโครงการที่เป็นรูปแบบของ hotel นะครับผมเป็นรูปแบบของ hotel ของโครงการ hotel คือโรงแรมนะครับทุกคนก็คืออยู่ในโครงการนั่นแหละเดียวกัน แต่พอผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าที่เป็นอยากจะบอกกับทุกคนก็คือผมรู้สึกว่าอ่ารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่ว่าผมได้เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นระยะในอันสั้นแม้ว่าจะเป็นระยะในอันสั้นในแค่ แปดถึงเก้า เดือนก็ตามผมก็รู้สึกภูมิใจมากๆในครั้งนี้มากแล้วก็ผมอยากจะพาทุกคนนะครับทุกคนไปดูไปดูโครงการบรรยากาศในโครงการสภาพบรรยากาศโครงการต่างๆที่ผมอัดมาเท่าที่ผมอัดมาแล้วก็จนถึงพิธีการในการที่ Opening GrandOpening ในครั้งนี้นะครับทุกคนไปรับชม รับฟัง กันเลยครับ ไป ช่วยครับทุกคนก็โอเคทุกคนอย่างที่ทุกคนได้รับชมและรับฟังเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับทุกคนคืออลังการมากๆอลังการงานสร้างงานนี้ผมต้องบอกว่านะครับทุกคนคือทางเจ้าสัวนะครับผมคือเจ้าสัว คือถ้าผมจำชื่อผิดนะเป็นเจ้าสัวของที่เกี่ยวกับเบียร์ช้างบอกแบรนด์นะครับคือ <coughs> เขาเป็นเจ้าของ อสังหาริมทรัพย์ในโครงการนี้ทั้งหมดนะครับทุกคนคือโครงการนี้ทั้งหมดซึ่งผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ perfect และอลังการมากๆแล้วการจัดงานในโครงการนี้ใน GrandOpening ในครั้งนี้นะครับทุกคน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับทุกคนเป็นการ GrandOpening ที่ใหญ่ที่สุดใน เอเชียแล้วก็ในประเทศไทยของเราด้วย แล้วก็เป็นการ GrandOpening ที่ผมต้องบอกว่างานนี้นะครับทุกคนเป็นการ นำทีมงานแสงสีเสียงจากทีมงานโอลิมปิกจาก ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดอีกด้วย คืออยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่อลังการมากๆ Amazing ที่สุดทุกคน ผมไม่คิดว่าจะเป็นอะไรที่เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้มาก่อนเลย ผมรู้สึกยินดีและดีใจขอบคุณมากๆในการที่เป็นโครงเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ ไม่ว่าจะเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งในการเติบโตในโครงการในโครงการนี้นะครับ ทุกคนก็ขอบคุณมากแล้วก็ยินดีนะครับ ทุกคนก็ก็หลังจากนี้นะครับผมก็อ่าในโซนของแต่ละโซนก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมกับโครงการของคนในโครงโครงการเรานะครับ One Bangkok นะครับ ทุกคนก็ในส่วนของผมนะจะเป็นในส่วนของผมก็คืออาจจะเป็นของในส่วนของ hotel ก็ตามนะครับ ทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับมาดูและมาชมกับงานของทีมงานของโปรเจกต์ของเรานะครับ ในการทำงานในโปรเจกต์นี้นะทุกคนก็ส่วนของผมก็จะทำงานให้เต็มที่ไปถึงที่ที่สุดในดีที่สุดในโครงการที่ผมรับทำงานอยู่นะครับ ในปลายปีนี้จนกว่าที่ผมกำลังจะออกในปลายปีนี้นะครับ ทุกคนก็ฝากนะครับ ทุกคนให้มาเดินมาชมกับโครงการ One Bangkok ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทุกคนก็ถ้าคนทุกคนถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดทืบ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นให้เพื่อแจ้งเตือนกันทุกคน แล้วก็ Subscribe ให้ทุกคนหวังว่าคลิปนี้นะครับจะแมสแล้วก็ไปถึง สามร้อย Subscriber ในภายในปีนี้นะครับ ทุกคนก็ใกล้จะถึงปลายปีแล้ว ขอร้องให้ทุกคนกด Subscriber ให้ผมช่วยเถอะนะครับ ทุกคนใกล้จะถึง สามร้อยเท่านี้แล้ว Subscriber กดไลค์เถอะนะครับทุกคนนะ อีกแค่ไม่กี่นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนั้น อย่าลืมกดซับด้วยนะครับทุกคนก็ประมาณนั้นทุกคนหวังว่าจะเกินเจอแล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไป เป็นคลิปอะไร ติดตาม following my channel ด้วยนะครับทุกคน Let's go. Bye bye.